สวัสดีค่ะ พาน้องข้าวฟ่างไปซื้อกับข้าวนะคะ น้องข้าวฟ่างเดินไปซื้อกับข้าวค่ะ น้องข้าวฟ่างเดินไปซื้อกับข้าว ให้ดูวิวรอบๆนะคะ ดูวิวรอบๆ ตรงทางไปบ้านนะคะ ให้ดูวิวรอบๆ แดด ใกล้บ้านค่ะ เดินไม่ถึงสิบนาทีถึงไปอาสด้าค่ะ ข้าวฟ่างครับ หนูเดินเก่งเนาะ หนูไปซื้อกับข้าวกับมามีเหรอลูก โอ้โห เก่งเนาะ ไปซื้อกับข้าวกับมามี โอ้ย จูงรถเข็นด้วย เฮ้ยมากับพ่อหนูด้วยนะ พ่อหนูทำงานที่บ้านก็เลยเดินมาใกล้ๆ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อ้าว Honey you go first.
อืม
เดินไปซื้อ เดินไปเดี๋ยวพอ พอใกล้ๆถึงแล้วเดี๋ยวค่อย ไปกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูนะคะ ให้ ให้ดู ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน น้ำเนี้ยหนาว ยังมีเป็ดด้วย น้องข้าวฟ่างชอบเดิน น้องข้าวฟ่างเดินเก่ง เขาชอบเดิน ใช่ไหมลูกข้าวฟ่างหนูชอบเดินนะครับลูกเนาะ เราเดิน say hello กล้องหน่อยสิครับ สวัสดีครับดิ say hello ดิลูก say hello ดิครับ say hello ดิ นี่ say hello หน่อยลูก say hello Sorry. You go.